Happy News วันนี้พาไปชิดติดขอบเวทีในงานแถลงข่าวเก๋ๆ ที่จัดขึ้นที่สยามพารากอน กับงานสยามพารากอน Watch Expo 2014 ที่สุดของงานแสดงนวัตกรรมนาฬิกาชั้นนำระดับ World Class เลยทีเดียวค่ะ ภายในงานมีโชว์จากนักร้องทาทายัง และโชว์แฟชั่นนาฬิกาจากหลายแบรนด์ดังอาทิ Zenith KF Bucherer Glamrock Tendence จะหรูเลิศอลังการแค่ไหนไปชมกันค่ะ
สำหรับงานสยามพารากอน Watch Expo ในปีนี้นะคะ ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่อลังการมากค่ะ เพราะว่าเรารวบรวมแบรนด์นะคะ จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์มาให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ มีทั้งหมด 180 แบรนด์นะคะ ปีนี้นะคะเราใช้คอนเซปต์ที่ว่า The Legacy of Timepiece ค่ะ เป็นธีมงานที่แต่ละแบรนด์นะคะ เอา history ของตัวเองนะคะ มาเสนอให้กับลูกค้าได้ชมนะคะ เอารุ่นที่เคยประสบความสำเร็จในอดีตนะคะ แล้วก็เอากลับนำมาทำใหม่เป็น re-edition ค่ะ
สยามพารากอน Watch Expo 2014 ยังมีให้ช็อปให้ชมกับความตระการตาของนาฬิกาจำนวนมาก ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 18 สิงหาคมนี้นะคะ ที่สยามพารากอน สาวกหัวใจ love นาฬิกาไม่ควรพลาดนะคะ คราวหน้า Happy News จะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตข่าวคราวงานดีๆที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันค่ะ